สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้ ฝนตกหนักครับ <laughs> พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี หรือว่า ไอ้หนุ่มตีจากแดนมังกรนะน้องเป็นรถขุดน้องใหม่แม่ ทำงานกลางสายฝนเลย ส่องไกลน้องส่องไกล SDLG E หกหนึ่งห้าศูนย์ F คนขับก็ไม่สนใจเลย ไม่กลัวฟ้าไม่กลัวฝนน้องลุยเลย รถขุดขนาดสิบสี่ตัน นะครับเครื่องด้อยร้อยเจ็ดพลังม้า ปั๊มปั๊มแท้เลยครับนะ เอาฟ้าลงเลยพี่น้องเฮ้ย เออ โอ้ฟ้าลงครับฟ้าลง ไม่เป็นไร รีวิวให้น้องได้ชมกัน ตากฝนเลย นะครับ นี่โซนบุรีรัมย์นี่ ไอ้ข้างๆนะเป็นต้นข้าวนะพี่น้องที่เขียวขจีนั่นน่ะ ส่วน SDLG อ่าสเปค หนึ่งร้อยห้าสิบ เอฟ เนี่ยพี่น้องสิบสี่ตันตีไปเลย พุงกีก็ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรนะครับ boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยสามแฉกเหล็กสามแฉก มีลาย piping ให้พร้อมใบแท็กเจ็ดสิบเซนครับ roller เจ็ดตัวกาดข้างละตัว carrier หนึ่งตัวครับ เครื่องยนต์นั้นก็ พี่น้องอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับเครื่องดอยดอยเป็นแบรนด์เยอรมันนะครับสมัยก่อนนี่ดอยนี่ไม่มีหม้อน้ำนะ แต่ว่าปัจจุบันนี่พัฒนาขึ้นมานะครับตัวนี้มีหม้อน้ำอยู่ครับ <laughs> แล้วก็เป็นเครื่องเครื่องไดเรกแต่ว่าหัวฉีดไฟฟ้านะครับ ซึ่ง มาทำตลาดเมืองไทยให้พี่น้องได้ชมกันนะครับท่านใดที่ชื่นชอบก็สอบถามได้ครับ พี่ชาติเจริญทรัพย์หรือว่า พี่ตั้นไทยนะครับ ดูแลให้นะครับรถขุดไฮดรอลิก <laughs> SDLG แม่ ถือว่าหล่อไม่เบาพี่น้อง ส่วน ค่าตัวนะครับค่าตัวก็อยู่ที่ถ้าเงินสดนี่สองล้านสามแสนห้าหมื่นนะครับ ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่ สำหรับ รถขุดขนาดกลางครับสิบสี่ตันตีไปเลยนะ ปัจจุบันก็ดูแลโดยอิตันไทยครับตัวใหญ่ก็มีครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าก็มีหนึ่งร้อยห้าสิบหรือว่าสองศูนย์ห้า โอ้ อาจจะ ดูโชเฟอร์บอลเขาไปจัดเต็มเลย แกทำงานตากฝนนะครับ ผลิตที่แดนแผ่นดินใหญ่ครับหรือว่า Made in China นะครับ ก็ ปัจจุบันรถขุดก็มาจากแดนแผ่นดินใหญ่เยอะครับทะลักเข้ามานะ อ่าซึ่ง เต็มไปหมดครับน้องเต็มไปหมด อืม เอากำลังมาแล้วอาจจะ อาจจะขยายใหญ่พี่น้องอ่า โอ้เจอหมอลำซิ่งหลบก่อนพี่น้อง เออ ทำงานตากฝนนี้ก็ไม่เป็นไรครับนะ รถขุดก็จะมี ตัว สายดินอยู่แล้วเนาะมีสายดินนะครับหรือว่าสายกราวครับนะทำงานได้ ถ้าดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะผ่อนอยู่ประมาณสี่ สี่หมื่นกว่านะครับนะดาวประมาณสอง สองแสนสามนะครับ สองแสนสามหมื่นห้าพันอ่า เป็นรถขุดที่แม่ถ้าดูไปก็ ถือว่าโอเคพี่น้องครับถือว่าโอเคนะ พี เอ็ม เจ็ดพัน ชั่วโมงครับ ดูแลหลังการขาย นะครับด้วยทีมงานช่างที่ มากด้วยประสบการณ์ สังเกตที่บุงกีครับจะเชื่อมแนว แนวขวางนะนะครับ บุงกีห้าฟัน SDLG E หก ร้อยห้าสิบ F ครับหรือว่า จริงๆร้อยห้าสิบเนี่ยต้องหนักสิบห้าตันนะ อ่ะ จะหยุดแล้วน้องหยุดแล้วเพราะว่า ฝนตกก็ อ่ะ <laughs> มากันใกล้ๆเลย เออ ดูกันใกล้ๆครับเนี่ย ก็ถือว่า อ่ะข้อดีจะมีมีลายแยกครับหรือว่าไปปิ้งให้พร้อมถ้าไม่มีนี่ติดตั้งประมาณสองแสนนะครับเราซื้อหัวมาก็ใช้ได้ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยนะ อ่ะคนขับลงมาแล้ว <laughs> โอ้แกบอกว่า ไม่ไหวแล้วฝนตกหนักนะ อืม ดูใกล้ๆอัตราการสิ้นเปลืองก็สิบ สิบลิตรต่อชั่วโมงเนาะนะสิบ สิบ สิบเอ็ดลิตรต่อชั่วโมงก็ปัจจุบันเชื้อเพลิงน่าจะอยู่ประมาณ ดีเซลก็สามร้อยห้าสิบนะสามร้อยห้าสิบประมาณนี้ ก็ใช้ได้ครับนะถือว่าท่านใดได้ชื่นชอบเอาไปใช้งานงานก่อสร้างครับ หรือว่าจะตัก ดินขายหรือว่าหินทรายได้หมดครับนะ หรือว่าย้ายเทรลเลอร์สิบล้อสบายมากครับ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ YouTube หรือว่าเบอร์โทรก็สอบถามกันได้ครับหรือจะยิงตรงหินตันไทยครับได้เหมือนกันอ่ะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ